11.11 มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ 1,500 บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน 1,800 บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติ FC ที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ The Survivor World War the Third บางที่เขาก็เรียก World War III เหมือนกันนะคะ รายการวันนี้เสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2525 เร็วนะคะ ใกล้สิ้นปีแล้ว ร้อนยังร้อนทั้งโลก วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่จะคุยกันอีก เราจะเปิดประเด็นเรื่องว่าปักหมุดจุดอันตรายในไทย หากสงครามใหญ่ระเบิด เรื่องนี้ก็ได้เรียนเชิญท่านวิทยากรผู้มีเกียรติและมีความปรารถนาดีนะคะ คนเดิมเสียงเดิม ขอเชิญพบกับท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ ครับครับสวัสดีครับพี่
<laughs> วันนี้เราคุยกันเรื่องร้อนอีกแล้วนะคะแต่เป็นการเตรียมรับมือว่ามันยากหลีกเลี่ยงเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเราจะทำยังไง
ครับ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 
เราเข้าเรื่องเลยนะคะว่าท่านตอนนี้สถานการณ์ล่อแหลมของสงครามใหญ่
ใช่ครับครับครับ
คือสงครามพื้นที่ไปจนถึงสงครามโลกเนี่ยมันจริงหรือแล้วก็ตรงไหนร้อนที่สุดคะ
ครับ ก็ผมก็ขอเรียนกับทุกท่านนะครับว่าถึงเวลานี้นะครับโลกของเรานั้นมีความไม่ปกติด้านการสงคราม ผมต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละวันนี้เราก็คงได้รับข่าวสารอะไรต่างๆมากมายนะเกี่ยวกับเรื่องสงครามการปะทะกันการโต้คารมกันการทดลองอาวุธอะไรต่างๆของประเทศมหาอำนาจนะครับแล้วว่าการเตรียมรบการเตรียมเครื่องกำลังอะไรต่างๆนะครับซึ่งทุกท่านก็คงจะดูแล้วก็ถึงไม่อยากรู้ไม่อยากสัมผัสแต่ก็จำเป็นต้องรู้เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เรื่องเหล่านี้ครับมันกระทบถึงต่อวิธีการดำเนินชีวิตของเราแล้วก็กระทบถึงประเทศของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะซึ่งทุกคนก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงนะเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในประชาคมโลกนะครับทีนี้ถ้าจะสรุปกันถึงสั้นๆตอนนี้ก็ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าจุดประบางของโลกนะครับที่มีแนวโน้มที่จะขยายเป็นสงครามที่ใหญ่ก็คงจะประมาณสัก4จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือที่ยุโรปนะครับซึ่งตอนนี้ก็เราเริ่มมีสงครามแล้วระหว่างยูเครนนะครับรัสเซียนาโต้แล้วก็สหรัฐนะครับเป็นสงครามใหญ่ขอย้ำนะครับว่าสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ยเป็นสงครามใหญ่นะครับยังใกล้จะเป็นสงครามโลกแต่ถ้าเราจะมองอย่างผิวเผินก็นี่ก็บอกว่านี่แหละคือสงครามโลกแล้วเพียงแต่ว่ามหาอำนาจเขายังไม่กระโดดลงมาลบกันเต็มที่แล้วก็จะไม่ใช่สงครามตัวแทนต่อไปแล้วนะเพราะมหาอำนาจเขากระโดดมา ค่อนข้างจะปะทะกันในหลายมิติ ซึ่งผมก็ได้นำเรียนมาในช่องทางอื่นบ้างแล้วนะครับ อีกจุดก็คือว่าตะวันออกกลางนะครับ เหตุผลว่าตะวันออกกลางนั้นมีการแข่งขันกันมากนะครับ มีแหล่งพลังงานที่แต่ละประเทศก็จะเข้าไปเพื่อให้เข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ไปปกป้องผลประโยชน์ต่างๆมากมายนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเอเชียของเราโดยเฉพาะแนวแปซิฟิกนะครับจากเหนือจรดใต้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซึ่งมหาอำนาจทั้งจีนรัสเซียแล้วก็สหรัฐนี่ กระโดดลงมาแข่งขันกันทุกอย่างนะครับ ทั้งสร้างอาวุธนะครับ แล้วก็ ระดมพันธมิตรให้สร้างอาวุธนะครับสหรัฐก็มีเกาหลีมีญี่ปุ่นออสเตรเลียฟิลิปปินส์นะครับ แล้วตอนนี้ก็พยายามจะดึงไทยบ้างดึงกัมพูชาดึงเวียดนามบ้างเข้าไปมีส่วนร่วมนะในความขัดแย้งต่าง ทางจีนก็มีอาจจะมีเกาหลีเหนือมีรัสเซียนะครับ แล้วก็กำลังจะบีบอาเซียนนะครับ มีพม่าบ้างนะครับเป็นคือว่า มีการแบ่งข้างกันชัดเจนนะครับ ในทางทั้งการทูตการเมืองแล้วก็การทหาร นะครับ โดยเฉพาะประเด็นสำคัญก็คือที่เราสนใจก็คือเรื่องของไทยกับกัมพูชา ซึ่งตอนนี้มหาอำนาจก็กระโดดเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับ จุดประบางของโลกเราตอนนี้ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าเป็นจุดที่ มีพัฒนาการที่จะไปสู่สงครามใหญ่นะครับ และระเบิดเป็นสงครามโลกได้ ซึ่งหลายท่านก็คิดว่า ไม่น่าจะหลีกเลี่ยงได้สำหรับสงครามโลกนะครับ อันนี้ก็ขอตอบสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เห็นภาพรวมนะคะ
ครับครับครับ
ว่าภาพรวมทั้งโลกเนี่ยมันหนีไม่พ้นสงคราม
ครับครับ
รออยู่ว่าจะกดปุ่มที่ไหนก่อน
ใช่ครับครับครับ
และตัวการที่กระตุ้นสงครามก็คือฝั่งมหาอำนาจเดี่ยวที่มีสหรัฐแล้วก็ตะวันตกเนี่ยเป็นแกนนำ
ใช่ครับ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 
ยังไงเขาก็จะต้องใช้วิธีนี้แก้ปัญหาตัวเอง
ใช่ครับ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 
เพราะว่าที่หมกเอาไว้เยอะมันแก้ไม่ได้ง่ายๆ
สหรัฐตอนนี้ก็เจอปัญหาทั้งภายนอกภายในด้วยก็น่ากลัวเหมือนกันกลัวทรัมป์จะระเบิดอารมณ์ขึ้นมาก็คือใช้สงครามเป็นตัว
แก้ปัญหา
ดับทุกปัญหา
ค่ะ
<laughs> ซึ่งหลายๆประเทศก็เคยนำมาใช้ในประวัติศาสตร์แม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับครับ
ทีนี้ มาว่ากันเรื่องประเทศเราแล้วล่ะค่ะ ประเทศเราเนี่ย มีสถานะ status ของเราเนี่ยอยู่ในจุดไหนถ้าเกิดคือเราพูดว่าสงครามใหญ่ ในแต่ละจุดเนี่ยเราอยู่ตรงไหนหรือเราไม่สามารถเอาตัวออกจากสถานการณ์ได้แต่ดูเหมือนไกลตัวแต่จริงๆมันคงไม่ค่อยไกลตัวนะคะเรามีสถานะอยู่ตรงไหน เลือกข้างหรือยังหรือไม่เลือกข้างหรือดีไม่ดี balance power ดีไหมอะไรเนี่ยค่ะ
คือถ้าจะพูดถึง ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในขณะนี้นะครับก็คือว่าในอดีตนะครับเราก็อาจจะแค่ว่าโน้มน้าวไปทางชาติตะวันตกพูดง่ายๆนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากมีการ เขาเรียกว่าโลกกันแบ่งขั้วกันชัดเจนนี่นะครับเราก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่านำตัวเองมาสู่ความเป็นกลางนะครับไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรัฐบาลเองก็ประกาศเป็นนโยบายที่ชัดเจนเราก็รู้กันนะครับแต่ในทางปฏิบัตินั้นจะทำได้มากน้อยแค่นั้น ก็ว่ากันไป
ว่ากันตามเนื้องาน
ใช่ครับแต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะนำเรียนก็คือว่า เราเป็นประเทศเล็กนะครับ ก็คงหลีกไม่พ้นที่จะโดนมหาอำนาจที่บีบเข้ามาได้นี่เป็นประการสำคัญนะครับ ประการที่สองคือว่าความพร้อมในด้านของการที่จะต่อสู้ต่อกรกับประเทศต่างๆเนี่ยก็ ของเราก็มีขีดจำกัดด้านงบประมาณด้านอะไรต่างๆแม้กระทั่งจำนวนของอาวุธต่างๆใช่ไหมครับเราจะต้องพึ่งพาต่างประเทศเขาบ้างนะครับ นะสุดท้ายก็หนีไม่พ้นการพึ่งพามหาอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงถ้าความขัดแย้งบานปลายขึ้นต่อไปนี่ผมคิดว่า ก็เป็นสิ่งที่ คนต้องแก้ปัญหากันเฉพาะหน้า <laughs> พูดอย่างง่ายๆนะพูดเฉพาะหน้าอันนี้ทั้งรัฐบาลทั้งคนไทยก็คงจะทราบดี แต่อย่างไรก็ตามผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า ผมก็นำเรียนมาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มเขียนหนังสือเริ่มสนใจทางนี้เริ่ม ที่จะนำข้อเสนออะไรต่างๆต่อถึงพวกเราคนไทยนะก็คือว่า เราต้องให้กองทัพเตรียมพร้อมนะครับ ประมาทไม่ได้เลยนะครับ เหตุผลเพราะว่า เราจะไปหวังพึ่งฝ่ายจีนฝ่ายสหรัฐฝ่ายรัสเซีย แม้ทั้งกลุ่มอาเซียนเราก็หวังพึ่งไม่ได้นะครับ
โอ้พึ่งไม่ได้เลย
สุดท้ายคือเราจะต้องหวังพึ่งตัวเองให้มากนะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็อยากจะเรียนครับว่า เราประกาศเป็นกลางจริงนะครับ แล้วมีอะไรบ้างครับที่จะมาเป็นเกราะป้องกันตัวเองมีอะไรที่ว่าเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตัวเองได้บ้างนะครับซึ่งผมว่าอันนี้เป็นหลักพื้นฐานง่ายๆของมนุษย์ของการต่อสู้นะครับ เราจะเป็นกลางเราก็ต้องมีความแกร่งพอสมควรที่พูดง่ายๆเราต้องพูดเสียงดังบ้างนะครับคนอื่นมองเราต้องมองอย่างเกรงกลัวบ้างนะครับทั้งในแง่ของเศรษฐกิจการเมืองและการทหารอันนี้สำคัญนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าใน ประเด็นนี้ทุกท่านก็คงจะทราบนะครับก็คงจะผมไม่ต้องอธิบายมากก็คงก็ต้องใช้เวลาแล้วก็เป็นหน้าที่ของ ถึงชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราต้องมีความเพิ่มความใส่ใจให้เป็นพิเศษหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็ตอบแค่นี้ครับ
ค่ะเห็นด้วยค่ะท่านที่จริงแล้วเนี่ย
ครับครับ
มันไม่ต้องรอรัฐบาลหรอก เราทุกคนมีโอกาสและมีหน้าที่ผลักดัน
ครับครับครับ
ให้ เรา สามารถยืนได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริงได้อันแรกในภาวะสงครามนี้จะยอมรับไม่ยอมรับทั่วโลกก็มีสงครามแล้วใกล้บ้านก็มีสงคราม
ใช่ครับ ใช่
ถ้าการทหารเราอ่อนแอ อย่าว่าแต่พึ่งตัวเองอย่าว่าแต่ไปพึ่งใครเลยพึ่งใครไม่ได้แล้วต
ใช่ครับ
ัวเองก็ยังพึ่งไม่ได้โอกาสจะถูกรุกรานโอกาสจะถูกบีบบังคับ
ใช่ครับ
สูง
ใช่ครับ
ดังนั้นก็เจี๊ยบเห็นด้วยนะคะว่าไม่ต้องรอว่ารัฐบาลออกนโยบายหรอกเราตื่นรู้แล้วเราต้องรณรงค์
ใช่ครับครับครับ
เพื่อ ให้เสริมสมรรถภาพกองทัพเราให้แข็งแกร่งพอ
ครับครับครับ
เอาแค่ศึกเล็กๆน้อยๆริมบ้านเรานี่แหละ
ครับครับโอ้โหตอนนี้ยังปวดหัวกันทุกฝ่ายนะครับ <laughs> รู้กันดีๆครับครับครับ
นะคะ อุตลุด ค่ะ อันนี้เห็นด้วยค่ะแล้วก็ทีนี้จุดสำคัญวันนี้ที่โพสต์เป็นหัวข้อข่าวที่อยากคุยมาก
ครับ
หากเกิดสงครามใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะจุดไหนก็ตาม
ครับ
ซึ่งจุดไหนก็ตามก็มีโอกาสลามเป็นสงครามโลกที่เป็นเต็มรูปแบบนะคะ
ครับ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 
แล้วบ้านเราอ่ะ เราจะปักหมุดว่าตรงไหนอันตรายที่สุดและตรงไหนปลอดภัยอันนี้ไม่ได้จะมาเชียร์เรื่องซื้อที่ดินหรือขายที่ดินเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องต้องระวังขอเรียนถามท่านค่ะท่านมองว่าจุดไหนเปราะบางและอันตรายที่สุดถ้าเกิดสงครามใหญ่ในประเทศไทย
ผมยังมั่นใจนะครับว่าถึงยังไงประเทศเราเนี่ยต้องไม่ใช่สนามรบของสงครามใหญ่แน่นอน เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะจีนประกาศแล้วนะครับว่าจะไม่ลุกลามประเทศที่ไม่มีนิวเคลียร์จะเน้นการต่อสู้กับประเทศที่มีนิวเคลียร์อันนี้จีนประกาศเป็นนโยบายมาแล้วล่าสุดนะครับ ทั้งระดับกระทรวงการต่างประเทศทั้งระดับผู้นำของเขาสหรัฐเองก็ยังคงจะยังไม่มาอะไรมากมายรัสเซียก็ ยังเป็นมิตรที่ดีกับเราอันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมานะครับแต่ก่อนที่ผมจะตอบคำถามของพี่เจี๊ยบนะครับผมจะให้เรามาดูบริบทของความเป็นจริงก่อนนะครับว่าถ้าเกิดสงครามขยายตัวเป็นสงครามโลกเข้ามานะครับ เขาจะรบมาทางไหนก่อน นะครับ เรามาดูฝั่งสหรัฐนะครับสหรัฐนี่เป็นไปไม่ได้ที่สหรัฐจะขนกำลังเข้าไปบุกที่โน่นที่นี่นะครับตอนนี้สหรัฐเนี่ยกำลังจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพเรือกองเรือต่างๆซึ่งก็ทำมานานแล้วนะครับประมาณ 20-30 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตได้ว่า ประเทศที่อยู่ในแนวแปซิฟิกของเราเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่าจะเป็นทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นทั้งออสเตรเลียแม้กระทั่งฟิลิปปินส์นี่นะครับประเทศเหล่านี้ล้วนแต่เป็นมิตรที่ดีของอเมริกาทั้งสิ้น เพราะว่าอเมริกาทุ่มให้เต็มที่ แล้วก็ประเทศนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าก็มีปัญหาคอยพิพาทกับจีนบ้างนะครับประการที่สองก็คือว่าจีนเองนะครับรัสเซียเองครับก็เน้นการทุ่มกำลังทางเรือมาก การซ้อมรบระหว่างจีนก็ดีรัสเซียก็ดีก็เน้นการซ้อมรบทางเรือนะครับแล้วทางอากาศทางบกแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้น และที่สำคัญก็คือว่า โลกของเรานะครับมีพื้นน้ำมากกว่าพื้นดินใช่ไหมครับ อาวุธร้ายแรงนั้นส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ทางพื้นน้ำมากกว่าทางพื้นดินนะครับโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยให้ความสนใจทางนี้มากเพราะฉะนั้นถ้าจะมีสงครามขึ้นมาใหญ่สงครามที่บานปลายเราต้องจับการรบทางเรือกับการรบที่ท้องมหาสมุทรก่อนอันดับแรกนะครับในเมื่อสหรัฐนะครับมีจุดแข็งที่ทางเรือใช่ไหมครับเพราะนั้นเป้าหมายของจีนก็ดีรัสเซียก็ดีหรือฝั่งที่เป็นปฏิปักษ์เก่า ก็ต้องทำลายกองเรือของสหรัฐก่อนอันนี้พูดง่ายๆใช่ไหมครับ
ค่ะเบสิกเลยแหละ
แน่นะตอนนี้ ประเทศเราก็ติดกับมหาสมุทร
สองฝั่ง
ทั้ง อันดามันนะทะเล ฝั่งอันดามันนะครับกับฝั่งแปซิฟิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อการรบทางเรือจะมีมากคือทั้งฝั่งแปซิฟิกก็ดีทั้งฝั่งอันดามันก็ดีนี่ตอนนี้รัสเซียก็ทุ่มนโยบายที่จะไปเป็นมิตรกับทางทะเลอันดามันมหาสมุทรอินเดียพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
จากการซ้อมรบกับศรีลังกาบ้างอินเดียก็ตอนนี้ก็ไม่กลัวสหรัฐเพราะรู้สหรัฐต้องง้อจีนก็ต้องง้อรัสเซียก็ต้องง้อก็เลยมีนโยบายที่ค่อนข้างจะประกาศ ความเป็นอิสระมากขึ้นนะครับทั้งด้านอาวุธทั้งแม้กระทั่งเรื่องแร่องค์แร่เอิร์ธต่างๆเหล่านี้ซึ่งผมจะไม่เรียนในรายละเอียดเพราะฉะนั้นนี่นะครับว่าการรบในสงครามใหญ่นี่น่าจะเป็นการรบทางเรือมากที่สุด
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยครับจีนนี่ครับจีนก็ดีรัสเซียก็ดีเนี่ยรู้เลยครับว่าถ้าจะชนะอเมริกาได้นะครับต้องจมกองเรือก่อนพูดง่ายๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้คำตอบอย่างนี้แล้วก็อยากจะเรียนนะครับว่าแนวซีกโลกใต้ของเราเนี่ยนะครับฝั่งมหาสมุทร อินเดียฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ หรือทางแถวช่องแคบมะละกาทางแหลมมาอยู่ทางใต้ของประเทศเราเนี่ยนะครับ เป็นจุดที่น่าจะมีความเสี่ยงในการถ้าเกิดรบกันนะมีความเสี่ยงในความรุนแรงมาก ซึ่งผมก็ เคยเรียนมาหลายครั้งแล้วนะครับว่า ผมก็เป็นห่วงกองทัพเรือนะครับกองทัพเรือเนี่ยต้องเสริมความแข็งแกร่งให้มากกว่านี้นะครับแล้วก็อยากให้รัฐบาลฝ่ายความมั่นคงก็ทุ่มเทให้กับกองทัพเรือมากๆเลยครับเพราะอย่าลืมนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศเราเนี่ยครับคือขนส่งสินค้าไปนอกก็ทางเรือนะครับเครื่องบินสักเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับการเดินทางพาณิชย์ต่างๆก็ พึ่งทางเรือทั้งนั้นนะครับประมาณ 90% ของสินค้าก็คือไปทางเรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองเรือนั้นต้องเข้มแข็งพอสมควรนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าโซนซีกโลกใต้นะครับฝั่งทะเลอันดามันกับทางแปซิฟิกเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เปราะบางของ
อันตราย
สงครามและอันตราย
ค่ะ
อันนี้โดยดูจากการเตรียมพร้อมของทั้งสองฝ่ายนะครับอย่างจีนตอนนี้ก็พยายามเร่งสร้างเรือรบลงทะเลให้มากขึ้นเป็นลำที่ 3 ลำที่4นะครับ
ค่ะ เรือบรรทุกเครื่องบิน ใช่
แล้วก็เร่งผลิตเครื่องบินไปสู่ท้องทะเลให้มากขึ้นคือประกาศมาชัดเจนเลยนะครับ พม่าก็เร่งซื้อเรือดำน้ำ อินเดียก็เร่งที่จะ ระดมทั้ง เรือรบทั้งฝูงบินรบนะซื้อทั้งฝั่งซื้อทั้งของจีนทั้งของรัสเซียด้วยในอินเดียนะครับ
ค่ะ
ทางอินโดก็เร่งที่จะ ซื้อเครื่องบินรบอีกนะครับแล้วก็มีเรือดำน้ำ
บินรบ ทั้งฝั่งยุโรปทั้งจีนค่ะ
ตั้งหลายลำใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้ย่อมไม่แน่ชัดนะครับว่าทาง แปซิฟิกนี่สหรัฐก็ทุ่มเต็มที่แล้วตอนนี้ก็ประกาศเป็นนโยบายแล้วว่าเขาต้องมาทุ่มเทให้กับทางแปซิฟิกก็คือ ทุ่มเททั้ง ฝั่งแปซิฟิกแล้วก็ทั้ง
มหาสมุทรอินเดีย
มหาสมุทรอินเดียด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นจุดที่เปราะบางมาก
ค่ะ
นะครับโดย ทฤษฎีและสิ่งที่เราเห็นเป็นรูปธรรมนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะเห็นด้วยที่สุดนะคะ ฝั่งมหาสมุทรอินเดียก็แนวรบตะวันออกกลาง ฝั่งทางนี้อันดามัน
ครับ
แนวรบแปซิฟิก
ใกล้บ้านเรา
บ้านเราเลยนะคะแล้วก็เห็นด้วยกับท่านว่า
ครับครับครับ ครับครับ
ทุ่มมาก
ทุ่มมากครับทุ่มมากครับทุ่มมาก
ทุ่มมาแบบออกตัว
ตรงที่ผมไปอ่านข่าวแล้วผมโอ้โหแล้วอย่างนี้กองทัพเรือเราจะต้องเพิ่มเสริมสร้างศักยภาพให้มากกว่านี้หน่อยนะครับแต่ก็เราก็พูดแค่นี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะเราอยู่คนนอกนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ ใช่แต่มันก็เป็นหน้าที่นะคะถ้าเราเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วพูดให้ชัด
ครับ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  ครับครับ
บ้านเราเนี่ย แนวชายฝั่งยาวสองฝั่ง
ครับ
ยาวมาก
ครับ
สงครามโลกครั้งที่สองเป็นไงขึ้นบกทางทะเล
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใครขึ้นก็แล้วแต่ลบกันอีกก็ขึ้นบกทางทะเลแน่แล้วกองทัพเรือเรามีอะไร
ครับ
นี่แหละค่ะอันนี้เห็นด้วยที่สุด
นี่รัฐบาลต้องทุ่มให้สนใจหน่อยนะครับอย่ามองข้าม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คิดว่ายิ่งตอนนี้ยิ่งสถานการณ์ยิ่ง
ร่ำ
ทางรัสโอ้โหจะซ้อมรบกันนี่ ไม่ได้ซ้อมรบมันคือท้ารบตอนนี้ท้ารบนะครับแล้วรัสเซียตอนนี้
ท้ากันทั้งฝ่าย
ผมก็พูดมาตลอดเวลารัสเซียตอนนี้กำลังถูกบีบให้เต็มต้องใช้อาวุธหนักแล้วรัสเซียตอนนี้
ค่ะ
น่ากลัวมากนะครับแล้วจีนก็ประกาศแล้วเนี่ยประกาศล่าสุดเลยว่า
ใช่
จะไม่ทำลายประเทศที่ไม่มีนิวเคลียร์
ประเทศที่ไม่มี ค่ะ
โอ้
ที่นี่ที่แปซิฟิก มีญี่ปุ่น
ครับ
มีเกาหลีใต้เกาหลีใต้กำลังแต่ยังไม่มีแต่ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์มีแล้ว
ครับ ครับใช่ครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก็มีอยู่แล้ว
แล้วที่สำคัญ
จะผลิตเรือดำน้ำ
ทำเรือดำน้ำนิวเคลียร์
ใช่ครับ
ค่ะ
คือน่ากลัวทั้งนั้นนะครับน่ากลัวทั้งนั้น
น่ากลัว
นะครับครับครับ
โอ้ยแล้วจะอยู่กันยังไงเนาะ
คือ
<laughs>
พูดเรื่องนี้แล้วก็ไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องเครียดเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าเราเตรียมพร้อม
ค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ
นะครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนะครับ
ใช่เพราะว่า
ครับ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 
เงื่อนไขเหล่านั้นเราควบคุมไม่ได้
ครับใช่ครับ
มันเป็นชะตากรรมของมหาอำนาจ
เราต้องดูบ้านเราก่อนบ้านเราก่อนครับครับครับ
บ้านเราตัวเรา
ใช่ครับ
นะคะ
คือรู้ทันรู้ทันครับ
รู้ทันเตรียมตัวนะคะแล้วก็
ครับครับ ครับครับ
คือเปิดประเด็นให้รัฐสนใจด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยดูเหมือนคนจะไม่พูดถึงเกี่ยวกับกองทัพเรือสักเท่าไหร่
ครับ ครับครับครับ ใช่ครับครับครับ
แล้วไม่ต้องอะไรเจี๊ยบมองว่า กัมพูชาเองก็รำแถวแถวชายฝั่งเรานะคะ
โอ้ครับครับ
ตราดเนี้ยก็มีเรื่องมาแล้ว
ใช่ครับ คือผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการรบในสงครามอย่างสงครามโลกนี้ การรบทางเรือทางอากาศนั้นจะรุนแรงมาก
ใช่
เป็นไปไม่ได้ครับที่สหรัฐจะส่งกำลังเข้าไปบุกโน่นนี้ก็ที่ยูเครนนะครับส่งมากก็ตายมากนะครับพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
ทางเรือทางอากาศนี่เป็นตัวชี้ขาด แล้วก็นิวเคลียร์3อย่างนะครับเป็นตัวชี้ขาดการแพ้ชนะกัน
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าจะบุกทางบก
อันนี้พูดง่ายๆเลยครับผมขอท้านักวิชาการทั้งประเทศนักการทหารแล้วก็ว่าถ้าไม่จริงก็ให้โต้แย้งมา
ค่ะ
เพราะตอนนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะ นี่จากข้อมูลทั้งหลายนะคะรวบรวมแล้ว
ใช่ครับครับคือสิ่งที่เห็นอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับครับ
อันนี้ขอบคุณมากค่ะทีนี้ท่านมีแง่คิดจะฝากยังไงเนี่ยเรารู้แล้วจุดอันตราย จะมีจุดปลอดภัยไหมคะถ้าเกิดขึ้นเนี่ยหรือว่า <laughs>
ผมอยากจะเรียนนะครับว่า ถึงเวลานี้นะครับก็คงจะ คนไทยแล้วก็ดีอย่างก็ที่ว่ามีการตื่นตัวเรื่องสงครามมากขึ้นเพราะว่าปัญหาจากไทยกัมพูชานะครับ แต่ก็อยากให้ว่าเราตื่นตัวเราตื่นเพราะกำลังใจแล้วก็วางเฉยนี่ไม่ได้ครับ เราต้องเริ่มกันที่จะมา ส่งผลถึงการกระทำ นะครับก็ต้องสามัคคีกันแล้วก็ผมยังเชื่อว่าบ้านเมืองของเรานั้น ศักดิ์สิทธิ์พอนะครับเรามีสถาบันชาติศาสนาที่จะคุ้มครองได้ก็คงจะไม่น่าไปตกอะไรแต่สิ่งสำคัญก็คือว่า เราต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งทุกอย่างทั้งเศรษฐกิจแล้วก็การทหารอันนี้เรามองข้ามไม่ได้นะแล้วเราก็ต้องช่วยกันนะครับสวดมนต์ทำความดีให้กับบรรพอุทิศให้กับบรรพบุรุษบรรพชนให้มากๆขึ้นนะครับเพื่อประเทศเราจะได้อยู่รอดอย่างปลอดภัยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ดูแล้วถ้าอาจจะมองเป็นเรื่องผิวเผินแต่อย่าลืมนะครับว่า ทุกสมรภูมิรบจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับกำลังใจและความสามัคคีเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับของการต่อสู้นะครับอันนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะเห็นด้วยกับท่านทุกประการเลย อย่ายอมให้ใครทำให้ความสามัคคีของเราต้องลดน้อยลงประเทศไทยคนไทยต้องรักและสามัคคีอันดับแรก และก็ฝากเอาไว้นะคะจากที่ท่านบอก แนวชายฝั่งบ้านเรานะยาวถึงสองฝั่งทั้งฝั่งอันดามันและมหาสมุทรอินเดียฉะนั้นไม่ต้องรอรัฐบาลหรอกค่ะพวกเรารู้ต้องหลีดประเด็นสนับสนุนความแข็งแกร่งของกองทัพไทยแล้วอย่าลืมเชียร์กองทัพเรือด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างมากได้นำ ความรู้ความเห็นที่เป็นประโยชน์นะคะและเราจะพบกันอีกในครั้งหน้า ขอขอบพระคุณท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินณเวลานี้ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
11.11 มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ 1,500 บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน 1,800 บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น